จนว่าเจ้ามือเจ๊ง เขาเจ๊งมาแบบ แบบว่าเพิ่นบ่เพิ่นบ่เคยให้สองโตเลย เพิ่นจะให้แต่สามโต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  นี่ล่ะต้นนี่ล่ะ เจ้ามือเจ๊ง
เจ้ามือเจ๊ง
อืมเฮามาลองเบิ่งมื้อนี้
เจ้ามือไหว้เบิดตลาดเลย
ไหว้หมดเลยให้ว่าบ่ถ้าว่าถ้าว่าเอาไปจากนี่นี่คือเขาเจ้าสิบ่ขายเลย
อืมถ้าได้ยินว่าเลขจะออกจากต้นตะเคียนเนี่ย
แม่นขนาดว่าขนาดว่าบ่ทันนั่นที่สงสัยเพิ่นสิอยากกลับมาดังอีกแล้วซะใดบุ
จังว่าอันนี้ก็บ่ได้ตั้งใจมาเลยเนาะ
แม่นเพราะว่าข่อยก็บ่ได้ตั้งใจคือกันมื้อน่ะข่อยมาซื้อข่อยมาซื้อธูปซื้อเทียนข่อยสิไปหม่องใหม่พอดีเจ้าของเพิ่นน่ะ เจ้าของที่น่ะ เพิ่นก็เลยบอกว่า เจ้าไปเบิ่งแหน่เด้อเจ้ว่าซั่นว่า อันอยู่หันอยู่อันอยู่หน้าข่อยล่ะว่าซั่นเพิ่นเป็นพี่น้องกันกับจานโก
อืม
ไปเบิ่งให้ข่อยแหน่ว่าซั่นเป็นจั่งใดอั่นแต่ว่าคนก็ไปอั่นคนก็เอาแนวไปแก้บนอยู่ดีว่าซั่นว่าข่อยก็ได้ยินข่าวเพิ่นมาแต่โดนแล้วเด้ แต่ข่อยบ่กล้ามาข่อยบ่รู้ว่าเป็นของไผพอดีบัดที่นี่พ่อฮู้ว่าเป็นของพี่น้องว่าซั่นก็เพิ่นบอกให้มาก็มาเลยตัว
อืม
ก็มาเบิ่งมื้อวานนี่มาเบิ่งมื้อวานก็ซูนปั๊บโลดซูนปั๊บก็พอดีก็บังเอิญเด้ เบิกทรัพย์โทรมาที่แรกคิดอยู่ที่สิเอาไผมาเอาสิเอาไผมาเอา เบิกทรัพย์เพิ่นโทรมายายข่อยสิไปหาเจ้าเด้ว่าซั่นมีคลิปบ่ข่อยสิไปบอกฟักทองทางพุ่นพะนะว่าเอาก็มีล่ะเนาะมาถ้าแม่ข่อยสิให้เจ้าเอาเลขต้นตะเคียนซะเนาะ
เงินเป็นกกบักขามหมู่ว่าน
พอดี พอดีเป๊ะเลยก็ยังว่าไปไปเบิกทรัพย์เจ้าไปเบิ่งดู
เลยครับผมเอ้า
ใส่
เบิ่ง
เบิกทรัพย์
ขันยาตะเคียนนั่นคืออยู่
คือเบิกบ่คือจังไดเอานี่นะ
เออ
อันนี้เดี๋ยวย่าตะเคียนแล้วนี่ของแท้เลยอืมของแท้แน่นอน
เอากล้องไปนั่น
นี่
พ่อตุ้นก็ตุ้นก็ได้ยาเอ้ย
กันอยู่บ่
แต่มาข่อยว่าแม่นอันนั้นบักขามแม่นบางตาลูกเนาะเห็นเป็นกกบักขามบักไง
พ่อตุ้นก็ตุ้นโลด
เห็นแล้วบ่เห็นหยังบานนี่ ทราบเห็นหยังพี่น้อง เห็นแล้วว่าสั่น
งานเห็นบ่เอ้า
ยาวเลย
ยาเลยยามาบาน
เฮ็ดหยังอยู่
ถ้าไปตั้งกล้องแล้วอยู่ไหน
โอ้ย
คน
ลูกหลานมาหอดมาหอดมาถึงแล้ว
ผู้แอดมินกับคนคิงลุกได้บานนี่ท่านผู้ชมเอ้ย
ยาตะเคียนนั่นสู้เบิกทรัพย์
ขอบ่ทันได้ตั้งกล้องแล้วอยู่
เจอกันแม่นบ่คนเคยให้ตัวมาบ่ได้มาคุยมา เป็นหยังผู้ใดเฮ็ดอีหยังให้ผิดใจ ผู้ใดเฮ็ดอีหยังให้ผิดใจ ลูกหลานของก็มา นาน ผู้ใดเฮ็ดอีหยังให้ผิดใจ อ้าวลูกหลานเพิ่งมาฮอดมาถึงครั้งแรกในชีวิตได้ยินตั้งแต่คนเขาซาเขาลือ
เรื่อง
ได้ยินตั้งแต่
กัน
เรื่องไว้เด้อพี่น้องพาพี่น้องย้ายหมองก่อน
ข่าว
ยาตะเคียนน่ะซุ่นดีโพด
ได้ยินตั้งแต่ข่าวได้ยินตั้งแต่ข่าว เอาเปิดโลดเปิดโลด
ขนลุกพี่น้องขนลุกนะคะเอฟ
บ่ต้องย่างเปิดเด้อคันบ่ซั่นโตบ่สำบาย
ซี ขนลุกหนักมันเลย
ค่อยๆย่าค่อยๆค่อยๆร่างเขาสิรับบ่ได้ค่อยๆค่อยๆมีหยังอยากบอกก็บอกโลดอย่าสะไปซูนแฮงปานนั้นเอาค่อยๆร่างเขาสิรับบ่ได้ ลูกหลานมาแต่ไกล
ถูกจะเพื่อนได้ยาย
โอ้ยมีไฟแช็กบ่ ไฟแช็กไฟแช็ก
โอ้ยเป็นที่ขึ้นแห้งค่ะ
เพิ่นนั่นเด้เพิ่นมีแนวคาใจเพิ่นเด้ อ้าวไฟแช็กข่อยอยู่นี่ไปไสอีกล่ะ
เอามาแม่ไฟแช็ก
ข่อยคือเอามา โอ้นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
พิมพ์รอนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้อยู่กับ
โอ้ยจะแม่นบังตาลูกเนาะว่าแม่นกกบักขาม
เจตูกับเบิกทรัพย์นะคะพี่น้อง แม่ตะเคียนนะคะ
กกบักขามไวไวแต่หมู่บ้านนะ
อยู่หม้องนี้เพิ่นให้แต่สามตัว
เป็นโคกบักขาม
ได้ยินเจ้าว่ากกบักขาม
สามตัว
ต้นตะเคียนเหรอครับ
ค่ะค่ะกะยัง
ใช่
เอาตัวจุดเลย
นี่แหละต้นตะเคียน
จุดตั้งไว้สักกันจังค่อยอันนั้น
อืม
บ่ เพิ่นเคยบอกถือคักเลยบ่แม่ โอ้แต่ก่อนคนมาคักเลย
อืม ต้องยางแห้งเลยบ่ ยางแห้งเลย
ซูนคักบ่ติ
ซูนแห้งเลยบ่
มีหอดกองยาวมีหอดหมอลำมาเล่น
ซูนแห้งบ่เจตุ
สูนแห้ง
อ่าซูนแห้งก็ขอให้ได้สามตัวคือจังเพิ่นมาเด้อ
บอกว่าจะสูนเขาแห้งหลายก็เลยเงียบ ลูกหลานของก็มาฮอดมาถึงดีมีแต่ผู้มาแต่ไกลดียาบ่ได้มา
หม้องนี้บ่
เพิ่น
ไกล
สิปานซาหาบ้านลือนั่น
มาก็ว่าให้ถึงจะสามตัว
ผู้ใดเขาก็ซาเขาก็ซา
อืม
คือเพิ่นว่าให้ถึงจะสามตัวครับกับแม่ตะเคียนทองเพิ่นมีชื่อมีเสียงบ่เนาะนี่เนาะ
ซาว่า
ก็ได้เอิ้น เขาได้เอิ้นชื่อเสียงนะ
ชื่อเพิ่นว่าจั่งใดน้อค่ะ
เก็บไว้ทาง ประมาณนี้
เราบ่รู้เนาะเราต้องรอนะคะ
ต้องทำความสะอาดออกให้เพิ่นเอาออกหมดเลยแล้วเอาใหม่
เพิ่นมีชื่อบ่แม่
ชื่อเพิ่นเพิ่นมีชื่อบ่แม่
เพิ่นชื่อยามณีจันทร์ ยามณีจันทร์
ยามณีจันทร์
ย่ามณีจันทร์
แม่ตะเคียนทองย่ามีจันทร์ เป็นเจ
อย่าซูนแห้งเด้อแม่เอ้ย
โอ้ย
โอ้ยแม่
ย่ามณีจันทร์
ชื่อแห้งหลายขอสั่น
ประมาณว่า
นะคะ
บ่ได้ยา
เลข
เอฟ ซี
เอ้ย
ถ้าได้ยินว่าเลขออกจาก
ใส่เทียนก่อนเป็นหยัง
ที่เพิ่นนี่เจ้ามือบ่รับ เจ้ามือบ่รับเลย บ่เคยเห็นไปหลายหม้องเทียนแนวนี้
แม่ย่ามณีจันทร์
หมอลำหมอลำเขาเจ้ามาลำแก้บนบ่แม่
อืม
ได้ยินแต่อั่นได้ยินตั้งแต่อั่นพวกอันมันปู่ตุ้ยพวกเขาเจ้าว่าซุมื้อเพิ่นว่ามีหมอลำมีกลองยาวมีคนมาลำแก้บนซุมื้ออยู่นี่ว่าซั่นนั่นมาแล้วยามาแล้ว
เดินรอบๆไป
ยามาแล้ว
อืมแต่ต้นใหญ่ๆนะครับเนาะ
ทั้งทั้งเป่าแคนทั้งหยังเลยบ่แม่
มันทูบ
ระวังห้างมดแดงเด้อดูเทิงหัวมีบ่
มี
สาธุเด้องาเด้อเอาวันที่สิบหกเท่านั้นเด้องาเด้อสิบหกธันวาเด้องาเด้อ
อีหยังก็เว้าก็กล่าวออกมาคาใจอีหยังก็เว้าโลด
ข่อยว่านำไปเบิ่งกันนะแม่ซั่น
<laughs> ไปบอกเล่าแล้วเด้
เออ
ไปบอกว่าสิไปได้โทรเอิ้นยาเด้อว่าซั่น
เออเออ มามาจอดรถแล้วแม่นำไปเบิ่งเบิ่งกันแม่ท่านกินฮอดเข่าค่าอะไรง่วง ผู้ชายคนนี้
อิมินา สักกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสักกาเรนะ
อ๋อเปิดแม่นบ่อ๋อแล้วแม่นบ่
ตังอภิปูชยามิ
ดังมาเลย
ตนะตยุสมังทังพระเก้าเป็นหันตังสัพพังสัพพังสัพพังเตคุณธรรมสัพพัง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 
ทำเลยจักปีแล้ว
จากคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณศีลคุณธรรมคุณครูบาอาจารย์หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระธรรมพระสงฆ์คุณศีลคุณธรรมคุณครูบาอาจารย์โปรดอโหสิกรรมให้แก่ เถิดสาธุ ให้ลูกหลาน ที่จะโชคลาภ วันทามิพันเตสติโยติจันโยตาตุโนตาสาวันทามิพันเตสติโยติ สาธุสาธุเด้อเจ้าญาตะเคียนลูกหลาน ญามาลีจันลูกหลาน ได้มาลบมาดูเด้อลูกหลานมาทางไกล มาแต่อุดรพุ่นน่ะมาด้วยความบังเอิญ บุญสัมพันธ์ผูกกับญาสถานที่แห่งนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้โปรดประทานพรให้ลูกให้หลาน มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสามตัวตรงๆเด้อปู่ย่าเอ้ยสามตัวก็ให้ถูกสองตัวก็ให้ถูกถ้าถูกแล้วลูกสิเอาชุด ลำมาถวาย ชุดนางรำมาให้ย่ามาดีจันทร์งามๆมักสีใดย่าก็บอกเด้อ คันย่ามักสีส้มก็ให้ถือเด้อย่ามักสีส้ม สาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะอิติปิโสภะวาข้าพเจ้าขออาราธนา ย่ามณีจันทร์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายผู้เป็นเจ้าเป็นจอมเป็นใหญ่ในสถานที่แห่งนี้ เจ้าย่าตะเคียนโปรดมาประทานพรนะมานะมามีมานะมามีหังมานะบัดนี้ด้วยนะโมพุทธายะเปิดโชคเปิดลาภเปิดการงานการเงินเปิดดวงเศรษฐีมหาเศรษฐีเปิดเอาสามตัวตัวเลขตัวนี้ขอให้เปิดเป็นเงินเป็นทอง เบิกออกมาเป็นเมืองมนุษย์ใบแรกเงินมาใส่ให้ได้เงินล้านเงินสิบล้านเงินร้อยล้านถือรางวัลที่หนึ่งเลยเด้อถ้าถือรางวัลที่หนึ่งลูกสิมาบวงสรวงใหญ่ให้ พร้อมกับหมอลำผลไม้งานเด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ยขอให้ย่าประทานพรให้ขอให้ถือสามตัวตรงๆด้วยนะโมพุทธายะให้เขียนขึ้นมางามๆเด้อจ้า คือยามพระนี่จันทร์
ยาม
ได้ชุดสีส้ม
จันทร์
ได้ชุดสีส้ม อยากเปลี่ยนชุดใหม่บ่ย่า
ที่ชุดสีแดง ไม่ไปเอามาให้จักเทีย
กับเก่าเลย
สิแม่นโตที่เห็นก็ขอให้เห็นเด้อ
เบิกทรัพย์
แต่ว่าเลขเพิ่นให้มากเลย
ตัวใดเนาะครับสามตัว
เลขเพิ่นให้มาแล้ว
ให้มาพูดที่มัน สิโตนั่นบ่ยา
เพิ่นให้มาแล้วบ่
ให้มาแต่ซุนชิงว่าหันว่าซั่น
ให้มาแล้ว
แต่ว่าได้สิ นั่น
สิแม่นบ่
เบิ่งอีกสิแม่นบ่จังซี่นะ
ย่าหยังก็ค่ะ
ยามณีจันทร์
ย่ามณีจันทร์ เพิ่นไหมาแล้วว่าซั่นพี่น้อง
เห็นชัดอยู่เนาะ เห็นชัดเลย
ตัวไหนครับพี่
ใช่ไหม
เนาะนูนออกมาเลยนะ
ใช่นูนขึ้นอยู่
ยามณีจันทร์ให้มาแล้วเด้อ
เนี่ยขนาดซูมยังเห็นเลยนะ เห็นไหม นี่ขนาดซูมนี่เนี่ยขนาดไม่ซูมนี่
อืม
ชัดเลยนะ
ตัวเดียวเลย
มีมีกระดาษเอาบอกบอก
บอกเลย
สาม
ข้างหลัง
ตัวไหนครับ
ตัวไหนครับ
เพิ่นเห็นแล้วล่ะ
หนึ่งเจ็ดหก
หนึ่งเจ็ดหก
หนึ่งเจ็ดหกครับ
หก
ล่างหกห้า
หนึ่งเจ็ด
โตลอยลองลองลอง
หก
ห้า
ให้เป็นโตเลยบ่โอ้เป็นโตลอยลองลองลอง
ตัวลอยมาเลยบ่ครับ
เจ็ดหกกับหกห้ากับหกห้าหนึ่งเจ็ดหกกับหกห้า
ตัวไหนนะครับพี่
เจ็ดหกหกห้าครับ
สามตัวก็ลอยออกมาสองตัวก็ลอยออกมาบอกครับ
เจ็ดหนึ่งปะ
กลับหัวน้ำแม่
หันมาทางพี่เนี่ยค่ะเบิกทรัพย์หันมาทางพี่เนี่ยตัวใดก็ค่ะ
หนึ่งเจ็ดหก
หนึ่งเจ็ดหก
กระดาษก็บ่ได้เอามาเนาะมึง
เว้าเว้ามาทางพี่
มีพนักงานเขียนอยู่
หกกับล่างน่ะหกห้า
หนึ่งเจ็ดหกล่างกับหก
เขาก็กลับหัวน้ำหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้ากลับหัวนำ
เจ็ดเก้า
เพิ่นซื้อยามณีจันทร์
เด้อทุกคน
ค่ะ
จำไว้แน่ล่ะมันสิลืม
เขียนซื้อนะเขียนซื้อนะ
เพิ่นมาจิ้มใส่หัวว่ายามณีจันทร์
ครับ
ย่ามณีจันทร์
เพราะว่าเพิ่นว่าโคตรมาน่ะบ่ฮู้จักคือเพิ่นจักเทียแต่ว่าเพิ่นอยากได้ใส่ชุดล่ำแต่ว่าเห็นชุดล่ำน่ะสีส้มชุดนางนางล่ำชุดอันที่เฮาเคยมาแขวนน่ะนะ
ครับ
คันชุดนี้
เห็นสีส้ม
ก็ให้เบิกทรัพย์ใส่มาล่ำให้
โอ้ยชุดมาแขวนเพิ่นไม่ได้
เอาบ่ว่ามัน
ชุดเดียวมาแขวนให้เพิ่นอยู่อันน้ำจังซี่น่ะแหม่
ขอให้เป็นสีสม
แต่ว่าที่แรกนั่นเพิ่นหลอกตาเบิกทราบเห็นเป็นต้นบักขามใหญ่
ค่ะ
บ่ได้เห็นเป็นต้นตะเคียนบ่คิดว่าต้นตะเคียนจักเม็ดเว้าความซื่อ
ค่ะ
อ้าวว่าแม่นอันกกบักขามใหญ่เดี๋ยวมาก็เห็นกกบักขามเจินเทินอยู่ มาฮอดแล้วว่าญาตะเคียนถ้าญาตะเคียนน่ะสิถือคิงกับเบิกทรัพย์เพิ่นสิซูนโลดจังซี่ล่ะ เคยเคยไปไอ้งาตะเคียนทางโน้นสะอาดทางพูนน่ะ จะเป็นอยู่ในวัดดอกเพิ่นสิซูนคิงแบบนี้ล่ะ แต่ว่าเลขสิอยู่ในนี่ล่ะเลขสิอยู่น้ำเพิ่นนี่ล่ะได้ถามว่าจุดถูกบ่เพิ่นได้ว่าบ่จุด แต่ว่าตอนเพิ่นซูนน่ะเลขหนึ่งแล้วก็เลขเจ็ดแล้วก็เลขหกบัดเฮาจุดธูปจุดเทียนแล้วสิเป็นหกกับห้าสองตัว แสดงว่าสามตัวบนสองตัวล่าง
เป็นแยกให้เลย
ค่ะแล้วแต่ดวงไผ เอฟ ซี ก็พยายามเบิ่งเบิ่งเอาบางคนเพิ่นมีเส้นเพิ่นจะเห็นเพิ่นมีโชคน่ะนะแต่เบิกทราบหนนาสั่นเหมิดเว้าความซื่อเนาะเพิ่นมาซูนที่แรกเพิ่นซูนตั้งแต่ย่างมาแต่พุ่นน่ะเออกกบักขามคือซูนคิงเนาะกกกบักขามจะบ่ซูนคิงเบิกทรัพย์ปานใดอะนะ
ค่ะ
มองได้ผีแข็งผีเหี้ยนก็สร้างสิบ่ซูนคิงปานใดถ้าเกิดว่าบ่แข็งอีหลี อันนี้คันว่ายาตะเคียนนี่ต่ำมันแต่ปากทางตั้งแต่ย่างลงมาแหม่เจตัวแต่พุ่นน่ะ มาฮอดแล้วกกบักขามกกบักขามมาฮอดเป็นยาตะเคียนโอ้มามาถึกมองแท้สนอก ย่าตะเคียนเพิ่นจะชอบพวกแป้งพวกเครื่องสวยๆงามๆอ่าเป็นชุดจังซี่นะเฮากันเฮาสิอยากถือเลขเฮาบนพวกลิปสติกพวกไอ้แป้งพวกเครื่องแต่งหน้าแล้วก็ชุดงามๆเพิ่นมัก
สีใด
เพิ่นมักจังซั่นเว้าเรื่องสีคุณแม่เพิ่นว่ามักสีแดงลิปสติก แต่ว่าเคยบนชุดล่ำน่ะได้ตลอด ถือตลอดไปบนหลายหมองแล้ว เพิ่นสิมาเครื่องสวยเครื่องงามถ้า เอฟ ซี มีโชคมีลาภก็แป้งหวีไปจังซี่แหมชุดไทยหรือว่าก็ลิปสติกไปจังซั่นแป้งตาลับไปจังซั่นนะคะ
ครับ
คิดว่างวดแรกแตกอยู่ว่าสิถืออยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นซูนปกติไปไสบ่ซูนเว้ามาสั่นเหมือน
เพิ่นให้โตนี้บ่ครับ
นี่นี่นี่
เพิ่นให้โตนี้บ่
โตนี่เลย
นี่เขียนเขียนแล้วถือ
โซ่ให้เบิ่งเลยค่ะเบิกทรัพย์
ตามนี้บ่
มันตรงกับเบิกทรัพย์ไปหยิบลอตเตอรี่มาเมื่อวานนี่
เจ็ดเก้า
เจ็ด
ตรงบ่
เก้า
อืม
หันมาให้ เอฟ ซี เบิ่งแน่ค่ะ
ลอตเตอรี่ตรงกันเลยบ่ได้ตั้งใจหยิบเด้เมื่อวานนี่นะ
หุ่นท่ามหันมานี่เนี่ย
ไปทำบุญก็เลยเพิ่นหยิบให้
เบิกทรัพย์จับเอาให้เบิกทรัพย์ยกโซ่ให้เพิ่นเบิ่ง
อ่ะโซ่
พี่น้องเพิ่นอยากเห็นแล้ว
โชคให้มันผู้ใดเห็นคลิปนี้ให้ปลดหนี้ปลดสินเด้อให้ออกสามตัวสองตัวออกอยู่นี่นี่เด้อเด้อย่าเอ้ยสิหาเอา
โอ้ยงามแฮง
มาถวายเด้อ
ชัดเจนนะครับ
เฮง รวยรวยๆเด้อให้โชคให้มัน
แม่
พา เอฟ ซี ปลดหนี้ปลดสินผลบุญอันใดที่ข้าพเจ้าเฮ็ดมาแล้วก็อุทิศให้ท่านทั้งหลายคันแม่นได้บุญต่อกันออกหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดเก้านี่ก็ให้ได้บุญตื้มกันเด้อก็สิได้บุญใหญ่ถ้าคนปลดหนี้ปลดสินให้จะได้ส่งส่วนบุญส่วนกุศลให้
ย่ามณี จันทร์
สาธุเด้อ
เห็นแล้วครับหนึ่งเจ็ดหก
หนึ่งเจ็ดหกหกห้า
ห้าเก้าห้า
กลับหัวกับเก้า
ที่แรว่าสิลูกแป้งเอาเพิ่นตำก่อนนะเพิ่นซูนกิ้งก่อนน่ะนะ
ห้าก
ครับแคปเลยครับน้องแคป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 
แต่ว่าเบิกทรัพย์มากตัวนี้เด้
จันทร์นะคะมางวดแรก
คันผู้ใดทุนน้อย งบน้อยเนาะค่ะ
ครับ
เม็ดเดียวหางเดียวก็ยอมไปซื้อเขาวกินได้เด้อแต่สำหรับเบิกทรัพย์มันตรงกันเจ็ดเก้าเจ็ดหกปีนหัวเอาค่ะทุนน้อยตัวเดียวเจ็ดเก้าแขนแขนเลยค่ะเจ็ดเก้า
ชุดหน่อยตัวเดียวตัวใดก็ค่ะ
เจ็ดเก้าค่ะแขนแขนเลย
ทุนหน่อย
เจ็ดเก้านี่คิดว่ามาบน
คุณทุนน้อย
คนทุนหน่อย
เห็นมาจ้ะ
มาทั้งทีกันแน่ครับ
ถ้าทุนหน่อย
ครับทุนหน่อยทำไหนครับ ทุนหน่อย
เจ็ดเก้า
นี่ให้โชคให้มา
ทุนหน่อย
ตัวเดียวเลย
อ๋อ
แขน